สวัสดีครับ พบกับบาวี Channel ครับผม ได้เวลากินข้าวตอนเย็นแล้วครับ ไม่น่าจะเย็นแล้วครับผมว่า3 ทุ่มแล้วแหละ หิวข้าวครับ สั่งในหมู่บ้านมากินครับผม เมนูทีเด็ดเลยครับ นี่เลยครับ ปึ๊บ กะเพราหมูสับครับผม ง่ายๆครับ ง่ายๆ เมนูอาหารของผม ไม่พะโล้ก็ไข่ ไม่ไข่ก็พริกผักครับ วันนี้ของง่ายๆครับผม ไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อด้านนอก เมนูทีเด็ดครับ กินไม่เบื่อครับกะเพราหมูสับ นี่ครับ กินไปดูข่าวไปครับผม อมรินทร์ทีวีข่าวของแตงโมอยู่ครับ โอเคครับผม ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ